สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงาน
กายทิ้ง
EP 5 ออกป่าสายแวะและกลับบ้าน ช่วงที่กำลังลงดอยออกป่านี้ติ๊กเจ็ดและชังทีก็ได้มาเจอน้องๆชาวซุปเปอร์คับบ้านถิ่นนะครับ ก็เลยชวนกันไปแวะต่อที่สนาม ฉายาของน้องๆกลุ่มนี้ก็คือวัยรุ่นเกิบเหลืองนะครับ ทุกคนนี่นิยมชมชอบการใส่เกิบเหลือง สอสิงวาเลยส่งเข้าประกวดนะครับผม บางคนก็หนีไปใส่การนี่ซีดีอะไรนี่นะครับ ทิ้งเพื่อนนะครับ ฮี
ความหมาย
ขอบอกว่าแม้ทางเรียบๆอย่างนี้นี่ติ๊กเจ็ดก็ขี่อีพิงลำบากนะครับ เพราะว่า ขาติ๊กเจ็ดเลยรถนะครับ ติ๊กเจ็ดนี่สูงประมาณ180นะครับ ฮีไม่อยากจะโม้อะ
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้ปลิวไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นใน
ทางนี้เป็นทางเอนดูโรที่เบสิกมากๆนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ใครที่อยากจะลองมาขี่ดอยเมืองแพร่นี่ติ๊กเจ็ดแนะนำเส้นนี้ได้เลย
ที่ไหนจิตใจ
เพราะว่า
คิดถึงเธอ
ขี่ง่ายนะครับ นี่ทางเปิด
ฝน
บายใจ
เทหัวใจก็เซเววานะ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ เรื่องแก่คนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่า
นี่ช่างทีก็สถาปนาเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ ชวนน้องๆวัยรุ่นไปจิบ
เกลียด
ชามะนาวและน้ำเก๊กฮวย
ฟ้าร้อง ตอนที่ไม่มี
ที่น้ำห้วยม้าดูรถโดดเนินบายใจ
อยู่ ปิดตาต้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอเรื่องแก่คนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
แวะมาดูรถโดดเนินนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับนี่ติ๊กเจดก็ขี่กลับบ้านคนเดียวนะครับแบบหนุ่มหล่อเหงาๆนะครับ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแง ดูแลตัวเองให้ดีฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าเธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยัง
แวะมาเปลี่ยน
รู้ใจ
น้องวาเวขี่กลับบ้านอีกทีหนึ่ง
เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป
เสียงน้องวาเวก็จะเงียบมาก
ถ้าจะ move on สักคนต้องยอมถอยไป
นะครับนี่นะครับ รถซื้อเก่งจะไปแรงได้ไง
เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ไม่ ดีกว่ายอมทนยื้อยอมยิ้มให้กัน ตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็นจะเป็นเวลาที่ใจหายปลายท้องฟ้ามีแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวลห่วงใครบางคน ที่ไม่อาจพบและเจอคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจากกันเธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขาดีหรือเปล่า
วัยรุ่นเกิบเหลืองขออนุญาตจบการรายงาน
มีฉันไหม